โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับมามิคิเดซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาเล่น map The Doors ถ้าพร้อมแล้วขอคนละสามสิบห้าไลค์ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ตอนนี้อย่ารอแมปเขาโหลดก่อนนะครับ โอเคมาแล้ว โอเคมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อนั้นที่ก็คือไฟแช็กอันหนึ่งนะครับ สามสิบสองบาทก็ช่างมันครบแล้วนี่ก็กดปุ่มเลย กดปุ่มไม่ได้ มาแล้วมาแล้ว โอเคไป โอเค มาถึงห้องแรกก็ล็อกเลยเหรอแสดงว่าเจ้าของห้อง ที่เขามีการแบบ เหมือนล็อกประตูอะ อ่ะใครขายให้แล้วเฮ้ยถอยออกไปเออ มาถึงห้องที่สองก็มีประตูเลยเหรอ ห้องแรกมีประตูห้องที่สองไม่มีตู้เอ้ยไม่ใช่ตู้เป็น เอ้ยไม่ใช่ประตูมันคือตู้ ไม่รู้คืออะไร ห้องที่สี่ ในนี้ไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่า ในนี้ไม่มีเหมือนกัน ห้องห้า หาอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่เราก็ต้องค้นหานะเฮ้ย แย่งหรอแย่งหรอแย่งหรอไม่มีอะไรนะในเนี้ยไม่มีอะไรนะ ไปที่ห้องที่หกกัน ห้องเจ็ดอยู่นี่ ห้องเจ็ดห้องแปด ห้องเก้าลง ให้ใครมันรีบมาหน่อยสิเออ เอ้ามีคนนึงหาย นี่ตู้นี่ตู้ของฉันนี่ก็ตู้ของฉัน ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้เอาตู้นี้ไปโอ้โห โอ้โห ตายไปแล้วหนึ่ง แล้วไปไหนอ่ะโอ้สองคนแล้วเหรอ ตายแล้วโอ้สาม สามเพราะว่าตายไปหนึ่ง แล้วมันเปิดประตูตรงไหนอ่ะมืด เปิดตรงไหนอ่ะ ยังไง กดไปก่อน นี่ทางไหนอ่ะตายแล้วนี่ไง ทางนี้หรือเปล่าโอ้ยมืดมืดมืดโอเคมาแล้วมา ตรงนี้แหละนี่มันห้องสว่างเปล่า โอ้ แล้วผมจะเข้าไปแอบทำไมอ๋อ โอ้ยมืดมืดมืด แล้วมันห้องไหนอ่ะไง โอ้ยมืดมืดอ่ะ โอเคผมจุดไฟแช็กแล้วโหยแบตแบตเริ่มหมดลงเรื่อยๆอ่ะ ตายแล้วสาเจอ แล้วผมจะลงมาเพื่ออะไร ดูทำให้เสียเวลาแบตลดไปเยอะเลย โอ้ยห้องทำไมมันมืดจังจังนี่ไง ดู เฮ้ยโอเค เดี๋ยวต้องไปตอนต่อเนาะ จึ๊บ ถ้าเจอไฟแช็กก็ดีเปิดฐานได้ ไม่ต้องไปอีกห้องหนึ่ง ที่สับคันโยกที่สับคันโยกที่สับคันโยก ตรงนี้ไม่มีนะรู้สึกที่เท่าที่เห็น อืม ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ นี่ไง เจอแล้ว ไม่ต้องแล้วไปเลยประตูเปิดแล้ว ไม่ต้องไปค้นหา เจออะไรหน่อยไหม เจอไฟแช็กด้วย นี่ไง ไม่มีอะไร ต้องสนใจความว่า ต้องไปค้นหาถ่านด่วน เพราะว่าตอนนี้เริ่มไม่มีแล้ว มีแต่สินค้าอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ปั่น โอ้ โอ้ยเปิดช้า เฮ้ยได้ไง อ่ะไอคนนี้มันแย่งอ่ะ คนนี้มันแย่ง สาดเลย แย่งกันทำไมเป็นแบ่งปันเพื่อนก็ไม่ได้ เซ็ง โอเคไปกันต่อรีบมากันเร็ว ช้างกันจริงๆเลย วันที่สิบเก้าแล้ว โอ้ยมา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  ซ่อน เร็วเพื่อนซ่อน เฮ้ยโอเคซ่อนแล้ว โอ้ย โอเคโอเคไปไป ห้องห้องนี้เปิดประตู นี่ไง เจอ นี่ก็ได้นี่ไง ฉันจะแบบคน บอกว่านี่มี จู่ๆฉันก็ได้กุญแจแบบงงๆได้มาสามแล้วนะ ไปสิ โอเค ยาห้องสมุดอีกแล้วเหรอ ตามอีกตัวเราเข้าไปโอเคตัวเหลืองขอบคุณมาก ฉันเรียกว่านายเป็นนูบได้ไหมเนี่ย โอเค อย่างแรกต้องหาแบตด่วน เฮ้ย ห้ามเปิดแรงไป โอเค ล็อกไหม ห้องไม่ล็อกแต่เราว่าค้นหากันก่อนดีกว่า เราว่าดูดิ ไม่มีอะไรโอเค ถ้าน่า จะไม่มีแล้วเนาะ ลองค้นหาดูไหม โอเคตอนนี้เพื่อนกำลังค้นหากันอยู่ รีบมาเด้อห้องประตูเปิดแล้ว ไม่มีอะไร อย่า อืมลองต่อไป นี่ไง เนาะ ห้อง โอ้ทางเดินยาวเออ ไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่า จับตรงนี้ no seek ฉันไม่เห็น เออ ใช่ รอด้วยเพื่อนนะไม่ยอมรอเรา เรา ต้องพูดแบบนี้ โอเค ประตูทั้งหมดจะได้เปิด เฮ้ยซ่อนซ่อนฉันซ่อนแล้วขอโทษนะ มาไหม มา มาของจริง อันนี้มามาของจริง เพื่อนตาย ตายแล้วมืดมืดมืด อ๋ออ๋อ มืดมืด มืดช่วยด้วย โอ้ยจะแบตจะหมด โอ้หมดแล้วอ่ะ เยอะเลยทุกคน โอ้โหห้อง ห้องลูกกระตา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตายแล้ว โอเคต้องเดินทางลงไป ไม่เจอ ไปห้อง ห้องมืดอีกแล้ว เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ รู้นะคะทุกคนเราต้องรีบ นี่ไงหายไปไหนอ่ะโอ้โห อือหือ รัน โอ้โหยคือมันฆ่าอย่างโหด You die to seek again. Mama look down where other take car. รู้สึกว่าผมจะมองไม่เห็นนะฮะ เลยทำให้เกิดความเหมือนว่าทุกอย่างเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ประตูอยู่ทางนั้น ถ้าพร้อมแล้ว คุณสามารถเริ่มใหม่ได้ โดยใช้สามสิบ Robux เท่านั้นโอ้โหขอบคุณมาก ที่รอดผมไม่รอดไม่ดีอ่ะ นี่นายมาอะไรกัน แต่รู้สึกเพื่อนน่าจะทำเอแบบเอบั๊กอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูดิผีน่าจะไปหมดแล้วอ่ะเป็นอะไรไหมเพื่อน โอ้ยไม่เศร้า ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วนะคะทุกคน รีวิวได้แค่แป๊บเดียวเองอย่าเพื่อน นี่คือนอกแมป ประตูมันไม่สวย ก็ต้องมีนะทุกคน เพราะว่ามันก็ต้องมีคนดูอยู่แล้วอ่ะ เอ้าประตูปิดเฉยเลย โอ้ยทุกคน บายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย